ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้เรามาที่งานบวงสรวงนะครับ ปรากฏว่าฝนไล่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมลมแรงจนกอไผ่จะล้มทับนะครับผม ได้เข้ามาศาลาปรากฏว่าเราได้มาเจอนะครับ มาเจอพระปริศนา ครับหลวงพี่ปริศนาตายแล้วฟื้นนะครับเนาะไม่ได้เจอกันนานนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถือว่าโชคดีนะฮะครับเราจะมาสอบถามแนวทางความฝันของอาจารย์นะครับ ว่าแนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมเดี๋ยวเราเข้ามาสอบถามแนวทางของพระปริศนาตายแล้วฟื้น หรือหลวงพี่ปริศนากันนะครับ ว่าจะมีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องตัวไหนบ้างนะครับเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ
ฝนก็จะตกฟ้าก็อาจจะครึ้ม
แมนครับวันนี้
พระอาจารย์นิมิตเมื่อคืนเป็นยังไงครับ ฝันดีบ่เนาะเมื่อคืนนี่
อาตมาฝัน อาตมาได้นิมิตอยู่เมื่อคืน เดี๋ยวอาตมาจะเล่าสู่ฟัง
ครับ
เมื่อคืนอาตมาได้นิมิตว่าอาตมาย่างไปกลางป่า
ต่อตาได้แล้วพี่น้อง
อาตมาก็เลยไปเห็นสระน้ำ อาตมาจะข้ามไปฝั่งทางพู้น อาตมาเพราะว่าในความฝันอาตมาจะไปกรรมฐานกลางป่า
ครับผม
ครับ
ไปอยู่โคลนต้นไม้ ไปปฏิบัติ
ครับ
แต่ว่าทางที่อาตมาจะไปมันมีสายน้ำกั้นอยู่ อาตมาก็เลยอยากจะข้ามน้ำเพื่อที่จะไปเข้าป่าปฏิบัติ
อ๋อ
อาตมาก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า ในจิตอาตมาอยากจะมานั่งสมาธิปฏิบัติ แต่ว่าเกิดมีน้ำกั้นอยู่ อาตมาคงบ่มีบุญ หรือมีโอกาสได้ไปนั่งแล้วกว่าจะกลับ
ครับ
วัด แต่ขณะนั้นก่อนที่จะกลับอาตมาก็เห็นอุบาสกพายเรือมา
ครับ
อุบาสกคนนั้นก็พนมมือขึ้นก็บอกว่า ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์นิมนต์ขึ้นเรือ
โอ้เพิ่นนิมนต์นิมนต์พระอาจารย์ขึ้นเรือในฝันนี่บ่ครับ
ขึ้นเรือแม่น
อ๋อ
อาตมาก็เลยบอกว่า เจริญพรโยม อาตมาจะเฮ็ดตามเจตนาของโยม พออาตมาขึ้นเรือ เรือก็นิ่ง
ครับ
แล้วก็คนพายก็บ่ได้พายอิหยัง บ่เห็นไม้พาย แต่ว่าเรือน่ะแล่น พอไปถึงกลางน้ำก็เกิดความรู้สึกแปลกแปลกว่า รู้สึกว่ามันโขลงเขวง
ครับ
ครับผม
พออาตมาเหลียวเบิ่งเรือก็กลับกลายเป็นพญางูเขียวใหญ่
ไอ้ยะ
โตเท่า
โอ้
ต้นไม้ขนาดใหญ่ยาว
ขนคิงลุกยากๆพี่น้อง
อาตมาก็เลยรู้สึกว่าอาตมาตั้ง อาตมามีความหวาดกลัว แต่อาตมาตั้งจิตให้มีสติว่าบ่ว่าจะเกิดหยังขึ้นต้องพุทโธ
อืม ครับ
พอไปถึงกลางน้ำอาตมาก็เกิดความหวาดกลัว
เป็นงูใหญ่
แต่ว่าท่านงูใหญ่คนนั้นเพิ่นก็ส่งเสียงออกมาว่า ท่านบ่ต้องกลัวท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าบ่เฮ็ดให้ท่านตกน้ำแน่นอน
อืม
อาตมาก็เลยรู้สึกว่า ตามความเป็นจริงอาตมาก็กลัว เพราะว่าอาตมายังมีจิตฟุ้งซ่านอยู่ อาตมาก็เลยว่าจั่งใดก็ขอให้ไปถึงฝั่ง แต่ว่าท่านงูเพิ่นก็ลอยวน
ครับ
ขดไปเป็นเลขนั้นเลขนี้ ขดไปขดมา
โอ้ เพราะเป็นตัวเลข
อาจารย์เห็นตัวเป็นตัวเลขไหมครับอาจารย์
ก็ ขดไปขดมาก็เลยเห็นไม่ชัดเจนนะ แต่อาตมาก็เห็นไม่ชัดเจน อาตมาก็เลย มันคล้ายๆเลขอะไรนะ ออกเลขเก้านี่แหละ
อืม
ก็ให้โยมพิจารณาไปคำนวณดู
อืม
อาตมาก็เลยมาถึงฝั่ง
ค่ะ
อาตมาก็เลยให้พรมานพตนนั้น แต่พอหันกลับมา มานพกลายเป็นงูแล้วก็เลื้อยลงน้ำเลย
อืม
อาตมาก็เลย
นี่แหละมองมันเป็นตาย้านพี่น้อง
ค่ะบ่แม่นคนบัดนี้เป็นงู
ถ้า ถ้าเป็นแอดเองนี่ห่วยโดดลงหลังแหละพี่น้อง
ค่ะ
งูเขียวใหญ่เนาะงูเหลือมใหญ่เนาะ
งูเหลือมและงูเขียวงูเขียว
งูเหลือมหรืองูเขียว
งูเขียว
งูจะว่างูแหละ
ก็
งู
พญานาคอืม
พญานาค
อืม
บ้านเฮาว่าเป็นพญานาคเนาะ
ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ
อืมคือมาช่วยงานปู่อยู่นี่ก็ฝันเลยฝันเมื่อคืนเนาะค่ะ
อืม
ฝันเมื่อคืนก่อนที่จะมางานอาตมาก็นั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์เย็นกับ
ค่ะอืม ค่ะ
ครูบาอาจารย์ ก็มีจิตที่เปรมปรีดิ์ พอมานอนก็นิมิตเห็นเลยประมาณ
อืม
ดึกดึก ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่ามีปิติ
ครับอยู่หม้องมามาหม้องนี้หม้องเพิ่นสิมางานงานงานพุทธาภิเษก
พุทธาภิเษกครับเราได้มีโอกาสได้มาเจอ
ค่ะท่าน
ใช่
ครับ
ก็เลยมีโอกาสได้มาพบพ้อกันกับพระอาจารย์เพิ่น
ครับ พระปริศนา
พระปริศนา
ครับ
โอกาสดีพอดีฟ้าก็สิครึ้มฝนก็สิตกพี่น้อง
อืม
น้ำก็สิท่วม
เมื่อกี้ไม่เจอกันนะครับผม
เออ
ไอฝนไล่ก็เลยเข้ามาในศาลาก็เลยเจออาจารย์
ฝน โดยบังเอิญ
อืมค่ะ
โดยบังเอิญครับ
ฝนไหลเข้ามาหาเพิ่น
ครับก็เลยขอแนวทางเลย
มาสอบถามว่าเพิ่นฝันดีบ่
อ๋อ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าภูมิอยู่นี่ก็แรงนะคะให้โชคให้ลาภเป็นประจำ
อืม
ค่ะพี่น้อง
งวดพนักงานเขาถือหลายเด้อพี่น้องอยู่นี่
ก็ถูกประจำ
พูดมีนี่
ครับ
ค่ะ
แม่นครับเขาถือกันหลาย
เอฟไอ้สายบุญทางหนองคายก็มารำถวายไปเมื่อกี้นี่
ครับทั้งบึงกาฬก็มา
ถูกมาสองงวดสามงวดแล้วปู่เพิ่นว่า
สามงวด
ครับ
ค่ะ
สามงวดติดครับ
สามงวดติดค่ะก็เลย
ครับ พระอาจารย์เพิ่นนิมิตเห็นงูใหญ่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นได้นั่งหลังงูใหญ่ให้พี่น้อง
อ่า
อืม
เอฟ ซี โปรดใช้จักรยานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะ
เปิดใช้
<laughs>
ว่า
จักรยานช่วยกัน วิจารณญาณในการรับฟัง
พระปริศนานี่คือว่าแต่กี้เพิ่นก็ตายแล้วฟื้นเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
เพิ่นสิมีเส้นก็เลยสอบถามฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
ผมไม่เจออาจารย์นานแล้วนะครับ
ไม่เจอนานนะคะเพิ่นไป
อ๋อ
ครับ
เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ผมตามหาอาจารย์อยู่ผมหาไม่เจอสักที
เพิ่นธุดงค์ไปเรื่อยๆเพิ่นจำวัดไปเรื่อยๆ
เพิ่น เพิ่น เอาง่ายๆพี่น้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นตายแล้วฟื้น
ค่ะ
หลังจากที่ได้คุยกันหลายเดือนที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็บ่เจอกันอีกเลยเราก็มาเจอส่วนที่ผ่านมา
อืม
ตัวเลขของพระอาจารย์เพิ่นก็เดี๋ยวเราให้พระอาจารย์เพิ่นตีเบิ่งนะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเป็นตัวใดของเพิ่น
ครับ
เอา
อาจารย์อาจารย์ตีเป็นตัวไหนครับผม
ก็อย่างที่อาตมาได้นิมิตแล้วก็ได้กล่าวไป อาตมาก็เว้าให้ เกี่ยวกับการที่อาตมาฝันว่าอาตมาเห็นงู ก็ให้ท่านผู้ฟังแล้วก็โยม อั่น พิจารณาเบิ่งว่า
ค่ะ
มันจะเป็นตัวใด
นี่อันญาติโยมเพิ่นมาเพิ่นตีให้ฟังค่ะ
พี่น้อง
อืม
โอ้เพิ่นตีไว้เด้นี่
ครับ
นี่แม่น
โอ้ครับผม
มีแม่ออกเพิ่นตีไว้ค่ะสิมาเบิ่งตัวเลขนะคะ
ครับพี่น้อง แม่นครับ เบิ่งตัวเลขไปนำกันพี่น้อง
อ่ะมาดูตัวเลขนะครับเนาะ
อ๋อ
ห่วยกล้องบังกล้องแหละพี่น้องฝนก็สิตกฟ้าก็สิฟ้าเหลื่อมมามาพี่ฝนก็ได้หนีฝนมาพ้อพระพี่น้องเอ้ยมาพ้อพระอาจารย์เพิ่นพอดี โดยบังเอิญ
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นตีตัวเลขมาเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ห้า
หนึ่งเจ็ดเก้าก็คือนั่งงูใช่ไหมครับอาจารย์นั่งงูเนาะ
นั่งงู อาจารย์เพิ่นนั่ง
นั่ง
เพิ่นลง
งูพี่น้อง
พญางู
น้ำน้ำเป็นหนึ่งงูเป็นเจ็ด
ครับ
พระอาจารย์เป็นเก้าเพิ่นเป็นพระค่ะ
เก้าเป็นหนึ่งเจ็ดเก้า
อ่า
ลงโตพอดี
ก็เจ็ดศูนย์ห้านะคะ
คือเป็นเลขเป็นเลขที่อาจารย์
เจ็ด
ค่ะ
เอาง่ายๆพี่น้องเลขเกี่ยวกับงูที่เพิ่นฝันเนี่ยเพิ่นเพิ่นตีเป็นเจ็ด
ชอบ อ่า
ค่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามกับแม่น
แต่ว่า เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้ากับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านใส่วิจารณญาณในการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะพี่น้องเด้อโปรดใส่จักรยานจังหน่อยนะพี่น้อง
เก้านี่มีสิทธิ์เป็นหกไหมอาจารย์แหละ
เก้ามีสิทธิ์เป็นหกไหมเป็นไปได้หมดเลย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกอย่างนี้นะ
กลับไว้หน่อยก็ดีค่ะ
เป็นไปได้หมดเลย
เออ กลับกลับกลับให้หน่อยก็ดีครับเนาะ
ค่ะโทษเด้อค่ะเด้อกลับหัวนำ
ครับ
เผื่อมันออกขึ้นมานะ
แน่ค่ะ
โอ้ยผู้เพิ่นบอกอยู่อุดรนะพี่น้องผู้หมุนอยู่บางกอกมันออกเลยวัดสุโต
ครับ
กลับหัวไว้เนาะค่ะเราต้องกลับไว้ให้ เอฟ ซี พร้อม
ครับ
ค่ะบางท่านเพิ่นก็บ่กลับนะบางเที่ยมักกลับหัวไง
บางท่านนะครับ บ่กลับให้เขานะแอดเขาเจ้าบาตัว
อืมจ้ะ
อย่ากลับให้เพิ่นนำ
จ้ะ
ก็ขอกราบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อ่ะไอตัวชอบอาจารย์เป็นพิเศษนี่อาจารย์มีอยู่ในใจบ้างไหมครับผม
นมัสการ
พูดได้ใช่ไหมครับ
พูดได้พูดได้ครับอาจารย์ ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า
อืม
พระอาจารย์มาเจ็ดศูนย์ห้าพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวผมจะได้วงกลมไว้นะครับผม
วงกลมไว้เจ็ดศูนย์ห้า
อ่าเป็นตัวที่
ตัวมากเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
อาจารย์ชอบอาจารย์มัก
ค่ะ
อาจารย์เป็นมาตัวนี้พี่น้อง
พิจารณาเป็นแนวทางค่ะ ทุกแนวทางมีความเสี่ยงแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม ก็
เอาละ
ขอบพระคุณ
กับ
ค่ะ
อาจารย์
นมัสการครูบา
กราบ
นะครับเนาะ
อาจารย์ครับสาธุครับสาธุคร
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
สา
ับ
สาธุค่ะ
ธุครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพระอาจารย์นะครับ หรือหลวงพี่นะฮะปริศนาตายแล้วฟื้นนะครับเนาะครับฝันว่าได้นั่งงูนะครับ ข้ามแม่น้ำนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับเพิ่งได้กลับมาเจอกันอีกทีนะครับเนาะเจอกันโดยบังเอิญนะครับผมครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ผมแคปหน้าจอไว้นะครับ ถ้าชอบกับอาจารย์ก็สามารถหยิบฉวยลอตเตอรี่ได้นะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ